เมื่อการศึกษาคือจุดเริ่มต้น และเป็นรากฐานสู่การสร้างอนาคตที่ดีให้กับบุตรหลาน ที่จะเติบโตเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต เราจะเลือกโรงเรียนไหนให้ลูกดีนะ อยากได้แบบนี้ ที่นี่เป็นไปได้ โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง โรงเรียนสหศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ที่นี่คือสถาบันแห่งการวางรากฐาน สนับสนุนและส่งเสริมให้ทุกความฝันของเยาวชนเป็นไปได้ เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ภายใต้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ด้วยวิสัยทัศน์มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานแห่งความเป็นไทย พร้อมก้าวไกลเทคโนโลยี สู่มาตรฐานสากล ด้วยการศึกษาที่มีคุณภาพ ในรูปแบบการเรียนการสอนที่ทันสมัย ตอบโจทย์ทุกความชอบด้วย Smart ดี เอ็ม ที่ให้ความสำคัญกับนักเรียนเป็นหลัก เสริมสร้างแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา ควบคู่กับเนื้อหาวิชา ให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้และสร้างความรู้ให้กับตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง และกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบมาอย่างทันยุคสมัย ควบคู่ไปกับการพัฒนาครูผู้สอนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ใต้ปรัชญาสามัคคี มีวินัย ใฝ่ความดี โดยมีอัตลักษณ์ของนักเรียน คือ Smart ดี เอ็ม คนดีคนเก่ง
ถ้าคุณคิดว่าการเรียนสมัยนี้คือการเรียนแบบเก่าๆ ท่องจำ จดตาม ขอให้คุณลืมมันไปได้เลย เพราะที่โรงเรียนของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอน ที่โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข ก้าวทันเทคโนโลยีสู่มาตรฐานสากล โดยเราจะให้คุณได้ลองทำในสิ่งที่แปลกใหม่ และไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ทันยุคสมัยและไม่น่าเบื่อ โดยเราจะให้คุณเข้าถึงประสบการณ์ ลุยจริง เล่นจริง และเรียนรู้กับตัวจริง ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราเริ่มไปรับชมแผนการเรียนกันได้เลยครับ
เราขอแนะนำหลักสูตรของโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง ที่จะรองรับในการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาอันใกล้นี้ต้องที่นี่เลยค่ะ
โครงการห้องเรียนพิเศษส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือที่เราเรียกกันว่าห้อง Gifted ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่จะช่วยส่งเสริมทักษะกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เป็นพิเศษ โดยเรียนกับครูที่มีประสบการณ์และมากความสามารถค่ะ
อ่ะข้อสามนะลูกนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุใช่ไหมคะ ซึ่งมีคนสองคนที่อยู่ในข้อนี้คือคุณพ่อกับใครนะลูก
แต่ถ้าคุณชื่นชอบในภาษาอังกฤษ และมีความคิดที่อยากจะเรียนต่อต่างประเทศต้องที่นี่เลยค่ะ ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศทางภาษาอังกฤษ หรือ อี พี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่คุณจะได้เรียนกับตัวจริงเสียงจริงจากครูเจ้าของภาษาโดยตรงไปเลยค่ะ
Fifty years years after the birth of Mozart, Wolfgang Amadeus Mozart was born in Salzburg, Austria.
Stop. Continue, Mister J J.
Is McDonald's,
Yep.
K F C,
Yeah.
uh, Mookata, and what else?
Yeah. K
Uh, and cake. Okay. Now, health food is everything.
แต่ถ้ายังไม่ตอบโจทย์กับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนของเรายังมีห้องเรียนทั่วไปที่ส่งเสริมทางด้านวิชาการ ทักษะ กระบวนการให้นักเรียนได้แสดงออกทางความรู้ ความสามารถได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังมีกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะได้แสดงความสามารถได้อย่างล้นหลามค่ะ
และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เรามาดูหลักสูตรที่จะตอบโจทย์กับการศึกษาในอนาคตของคุณกัน
โครงการห้องเรียนพิเศษส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือที่เราเรียกกันว่าห้อง Gifted ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่จะช่วยส่งเสริมทักษะกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เป็นพิเศษ โดยเรียนกับครูที่มีประสบการณ์และมากความสามารถค่ะ
แต่ถ้าคุณชื่นชอบในภาษาที่สาม ทางโรงเรียนของเราก็ยังมีแผนการเรียนให้คุณได้เลือกเรียนอีกค่ะ ไปดูกัน go go
Bonjour แผนการเรียนภาษาฝรั่งเศส เน้นการสื่อสารทักษะกระบวนการกับครูเจ้าของภาษาอย่างแท้จริง
Un, deux, trois. Bonjour, enchanté.
แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น ที่เราเน้นทางด้านทักษะกระบวนการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงกับครูเจ้าของภาษาค่ะ แผนการเรียนภาษาจีนเน้นการสื่อสารได้จริง ส่งเสริมการเรียนกับครูเจ้าของภาษาโดยตรงค่ะ อุ้ยทำอะไรอ่ะ
ห้องนี้น่าเรียนมากแถมหน้ากากยังน่าใส่อีก
เออเท่เนาะ
แผนการเรียนภาษาที่สามทั้งสามแผน เราเน้นเรียนกับครูเจ้าของภาษาตัวจริงเสียงจริง ตอบโจทย์กันบ้างหรือยังคะ แต่ถ้ายังไม่ตอบโจทย์ ทางโรงเรียนของเรานั้นยังมีแผนการเรียนให้คุณได้เลือกเรียนอีกค่ะ ไปดูกัน
แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ที่จะส่งเสริมทางด้านวิชาการ ทักษะกระบวนการ การลงมือปฏิบัติกับครูผู้สอนที่มากด้วยประสบการณ์ค่ะ หรือจะเป็นแผนการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ที่คุณจะได้ทั้งทักษะการคิดคำนวณและภาษาที่เก่งมากขึ้นกับครูผู้สอนที่มีความรู้และความสามารถค่ะ
Good afternoon, students. How are you?
Once upon a time.
และยังมีอีกหนึ่งแผนการเรียนที่จะตอบโจทย์กับอาชีพในอนาคตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกัน
แผนการเรียนทักษะการงานอาชีพ ที่จะให้คุณได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติ ทั้งในและนอกห้องเรียนได้อย่างเต็มที่ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับคุณ
Amazed at how you own it with beauty through and through. This is all I need, there's nothing more that I want. Infinite energy. When you are wrapped up in my arms, I remember that you told me when we're gray and
เห็นไหมล่ะคะว่าแผนการเรียนของโรงเรียนเรานั้นมีมากมาย พอที่คุณจะเข้ามาเลือกเรียนกับโรงเรียนเราได้หรือยังคะ
Is a blessing when I'm in your presence. We'll be young and free as long as we're together.
ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะเริ่มเรียนหลักสูตรแห่งอนาคต อย่ายอมให้ค่านิยมเก่าๆ มาปิดโอกาสในชีวิตคุณ เปิดใจให้กับการศึกษาในรูปแบบใหม่ เราอยากให้คุณมาเริ่มกับเราที่นี่ครับ ที่โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง